สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วก็เลยแบบว่านิดนึงเนาะ โอเค โอเค เสียงค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง โอเค เดี๋ยวขอก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ โอเค พอดีอยากจะบอกกับทุกๆคนก่อนสำหรับใครที่เข้ามาติดตามเนาะในเพจเพจนี้นะคะ ก็คือเดิมเนี่ยโค้ชแอ้เนี่ยมีเพจอีกเพจหนึ่งอยู่แล้วเนาะแต่วันนี้ย้ายมาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวโค้ชแอ้ขออนุญาตแชร์นะคะ ไปให้ใน กลุ่มก่อนเนาะอ่าใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอ้ด้วยเนาะ เพจนี้อาจจะแบบดูแบบว่านิดนึงเนาะดูแบบว่าเงียบๆเหงาๆแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวข้อมูลสำหรับใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะอ่า เดี๋ยวเราจะมาแชร์นะคะโอเคเดี๋ยวโค้ชแอ้ขออนุญาตแชร์ไปก่อนในเฟซส่วนตัวนะคะแล้วก็ ในเพจเดิมด้วยนะโอเค จะบอกว่าเนื้อหาวันนี้โค้ชแอ้ได้ไป ไปหาข้อมูลมาแล้วก็ research นะคะอ่าจาก ทาง ที่ต่างประเทศนะต่างประเทศเขาจะมีเทรนด์เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะคะว่าเอ๊ะ วันนี้ถ้าสมมติเราเนี่ยอยากจะเริ่มทำออนไลน์เนาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งน่าจะใกล้เข้ามาแล้วแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าเทรนด์ตอนนี้นะคะกำลังมามีอะไรมีแพลตฟอร์มอะไรบ้างคือบ้านเราเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยก็มีหลายๆแพลตฟอร์มนะคะที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น ในแพลตฟอร์มของ Facebook ใช่ไหมคะ Instagram อ่าซึ่งโค้ชแอ้เนี่ยได้ไปทำการตลาดใน Instagram แล้วก็ปังมากรวมถึงไปทำการตลาดใน YouTube นะคะจะบอกว่าทุกๆคนเนี่ย ที่บางทีอาจจะแบบเหนื่อยแล้วแบบท้อมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยในในแพลตฟอร์มของ Facebook นะ เรายังมีอีกหลายๆแพลตฟอร์มนะคะที่วันนี้ถ้าคุณอยากจะ เริ่มต้นใหม่เนาะอยากจะแบบว่าเฮ้ยอยากจะทำช่องทางเพิ่มช่องทางคือบอกเลยว่าณปัจจุบันเนี้ยเราไม่ควรที่จะมีแค่แพลตฟอร์มเดียวนะคะอ่าเราไม่ควรแค่จะมีแค่แพลตฟอร์มเดียวเพราะว่าอะไรคือถ้าสมมติเหมือนวันนี้หลายๆคน คนที่โค้ชแอ้เคยรู้จักเนาะอ่าเขาก็เคยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคยยิง ad มาแล้วก็เคยปังซึ่งตอนนี้สำหรับในแพลตฟอร์มของ Facebook เนี่ยตอนนี้คือยังแบบ ยิง ad หลายๆคนก็บอกเลยว่ายิงหนึ่งยิงไม่คุ้มเพราะว่าค่า ad เนี่ยค่อนข้างแพงมากๆรวมถึงอ่ะวันนี้ถ้าสมมติใครเนี่ยยิง ad อย่างเดียวและคือส่วนตัวโค้ชแอ้สอนยิง ad อยู่แล้วหลายๆคนแล้วก็โค้ชแอ้ได้ไปสอนยิง ad ใน Instagram เนาะ ก็ ยังคิดว่าถ้าเอาตรงๆส่วนตัวของโค้ชแอ้นะยิง ad ใน Instagram ยัง work กว่า Facebook เลยอันนี้คือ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 ความเห็นส่วนตัวนะแล้วก็นักเรียน มันก็จะมีการเชื่อมต่อเอ่อ Facebook เชื่อมต่อเพจหลายๆคนนะคะ คืออยากจะบอกกับทุกคนเลยว่าอย่าพึ่งแค่แพลตฟอร์มเดียวเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้ถ้าสมมติคุณอะพึ่งแค่แพลตฟอร์มเดียวนะ มันจะทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะแบบเครียดเพราะว่าเราเนี่ยอย่างเช่นการทำคอนเทนต์คือโค้ชแอ้ช่วงนี้ได้ไปแบบ consult แบรนด์ค่อนข้างเยอะเลย คือหลักๆก็จะเป็น Instagram คนที่คือจะเป็นเจ้าของแบรนด์เกี่ยวกับ Instagram ก็ส่วนมากเนี่ยคือคนที่เขาทำ Instagram เนี่ยส่วนมากเนี่ยคืออ่ะหลายๆคนคงรู้ใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่น Instagram อ่ะก็จะมีทำเป็นโพสต์เนาะหลายๆคนก็จะแบบรูปต้องสวยต้องดูดีแต่ว่าอีกสายหนึ่งที่ไม่มองข้ามนะคะสำหรับแพลตฟอร์มของ Instagram เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตัว ไอ จี Reels อ่ะ ไอ จี Reels เนี่ยคือค่อนข้างปังมากรวมถึงในแพลตฟอร์มของ YouTube เนาะก็มีแบบ แพลตฟอร์มน้องใหม่ขึ้นมาอ่ะเลยอยากจะให้ทุกคนลองดูว่ามันมี way หลายๆหลายๆ way ทุกคนไม่ต้องไปแบบไปไปไปซีเรียส ถ้าวันนี้เราได้เริ่มต้นเราได้เริ่มต้นและเราได้ได้รู้และเราได้ลองทำและเราได้ทดลองทำและมันจะทำให้เราเนี่ยปังได้นะคะโอเควันนี้มาเป็นไอเดียให้กับทุกๆคนนะว่าคุณไม่ควรที่จะยึดติดอยู่แค่หนึ่งแพลตฟอร์มถ้าวันนี้คุณอยากจะปังคุณเหมือนวันนี้ถ้าหลายๆคนก็รู้ใช่ไหมคะว่ายิง ad ในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยคนในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยคือเขาก็จะ อ่า นิสัยบุคลิกคือจะแตกต่างกันมากจากส่วนตัวที่โค้ชแอร์ทำทั้ง YouTube ทำทั้ง TikTok ทำทั้ง เอ่อ Instagram แล้วก็ Facebook คือคนคนในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยคือจะนิสัยต่างกัน มากๆเลยนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าถ้าวันนี้เราอยากจะเริ่มต้นทำเอ่อออนไลน์ขายของบนออนไลน์เนี่ยทำยังไงให้มันปัง แล้วก็ให้เราไม่ต้องเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยทีเดียวทุกคนรู้ไหมคะอ่าเหมือนเหมือนวันนี้โค้ชแอ้ทำคลิปใช่ไหมคะก็ทำแบบ ก็ทำแบบแค่ครั้งเดียว แต่ว่าเราจะรู้ว่า มันจะต้องมีการปรับนิดนึง มีการบิดนิดนึง มีการใส่หัวข้อของแต่ละแพลตฟอร์ม เพื่อจะทำให้คนที่เขาเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มนั้นเขาเข้าใจ คนใน TikTok ก็จะเป็นนิสัยอีกแบบนึง คนใน YouTube ก็จะเป็นนิสัยอีกแบบนึง รวมถึงคนที่อยู่ใน YouTube Instagram ก็จะอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวโค้ชแอ้ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาย้อนด้วยนะคะ โอเค อ่า สักครู่นะคะ โอเค ก็หลายๆคนนะ ตอนนี้คือโค้ชแอ้มีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ ไลน์ โอ เอ เนาะ โค้ชแอ้ยังไม่ได้มาใส่มา แต่ว่าไว้คราวหน้าเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับ ไลน์ โอ เอ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาแชร์ให้กับทุกๆคนนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทั้งหมด สี่ แพลตฟอร์มก่อนนะ คือ สี่ แพลตฟอร์มเนี้ยคือมันจะอารมณ์ถ้าเป็น Facebook Instagram TikTok เนี่ยมันเป็นเหมือนเราจะต้องวิ่งไปหาคนใช่ไหมคะ ไปวิ่งไปหาคนข้างนอก วิ่งไปหาแบบเหมือนเราต้องยิง ad ทำให้คนเห็นอะไรเงี้ย ส่วน YouTube เนี่ยมันจะมีความแบบ ความที่แบบว่าถ้าใครนะรู้หลักการของการทำ YouTube นะคะทุกคน ทุกคนจะรู้เลยว่า YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ปิดลูกค้าแบบรายใหญ่ได้ ซึ่งโค้ชแอ้เนี่ยคือแบบปิดแบบลูกค้าที่เป็นแบบพรีเมียม ลูกค้าที่เป็นแบบนักเรียนที่เป็นแบบ private ถ้าเรารู้วิธีการ ถ้าเรารู้หลักการเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยจะปัง จะปังแน่นอนในบนแพลตฟอร์มนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสำหรับแพลตฟอร์มแรกนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคือปีหน้าของเรา สองห้าหกห้า เนี่ยของเราเนี่ยมันมีอะไรที่ทาง Facebook เขาจะอัปเดตบ้างนะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยก็คือจะเป็น Facebook Ad ซึ่งหลายๆคนเนาะ ที่โค้ชแอ้เนี่ยเป็นสายยิง ad แล้วบอกกับทุกๆคนเลยว่าตอนนี้ยิง ad Facebook เนี่ยตอนนี้แพงมากๆ แล้วก็ที่สำคัญ Pixel จะไม่ค่อยแม่นเพราะอะไร เพราะว่าคือถ้าหลายๆคนมอง ถ้าหลายๆคนมองใช่ไหมคะ ก็จะเห็นเลยว่าในแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยในตัวตัว Pixel ใช่ไหม เราจะสามารถเก็บ Pixel ได้ แล้วก็ก่อนหน้านี้คือทาง Facebook เนี่ยเขาจะเก็บข้อมูล อ่ะเขาจะเก็บข้อมูลจากการที่เราไปเข้าเว็บแล้วซึ่งเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วที่โค้ชแอ้เริ่มมาทำออนไลน์เนี่ยจะบอกว่า Facebook เนี่ยยิง ad แม่นมากๆเลย แต่ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนสังเกตว่าถ้าสมมติเราสมัคร Facebook หรือสมัครเพจมาใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคะเขาจะให้เราเนี่ยเลือกตัว Wi-Fi โดยปกติเนี่ยเราจะเลือกแค่เราจะสามารถเลือกไม่ต้องเลือกอะไรเยอะแยะใช่ไหมเพราะว่าเขาจะเก็บข้อมูลเราจากตัวที่เราเกาะ Wi-Fi อย่างน้อยเนี่ยคือโดยปกติเนี่ยอย่างเช่น Apple ใช่ไหมสำหรับใครที่ใช้ Apple อยู่เนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาที่เราจะ install อะไรเนี่ยเขาจะต้องถามเราก่อนแล้วว่าเฮ้ยต้องการให้แบบติดตามไหมต้องการให้แฟนเพจเราติดตามไหมอ่าส่วนถัดมานะคะ หลายๆคนที่เล่น Instagram จะบอกว่าวิดีโอสั้นเนี่ยก็คือ king of the king of content เลยทุกคนรู้ไหมคะว่าโค้ชแอ้เนี่ยทำ Instagram เนี่ยแบบไม่ได้ยิง ad เลยนะทุกคนไม่ได้ยิง ad เลย ใช้ ไอ จี Reel ใช้ Instagram Reel อย่างเดียวเลยคือมัน มันเขาเรียกว่ามันเป็น the best of the best เนาะก็คือสำหรับใครที่ยังไม่เคยที่ลองใช้ ไอ จี Reel ก็คือ สิบห้า วิเนาะตอนนี้ได้ถึงหนึ่ง หนึ่งนาทีแล้วแต่ว่า จากสถิติเลยนะคะทุกคน Facebook หรือคลิปสั้นเนี่ยจะมีผลต่อคนมากๆเลยสำหรับใครที่ทำคลิปสั้นเนี่ยคือตอนนี้คือเขาเรียกว่าคอนเทนต์มันค่อนข้างเยอะคนเนี่ยต้องการที่จะเสพคอนเทนต์เยอะใช่ไหมแล้วที่สำคัญเนี่ย คนเนี่ยเขาจะไม่มีเวลามาดูฟีดอะไรแบบนี้หรอกเพราะว่ามันเสียเวลาเขา ก็คนเนี่ยจะดูคุณต้องทำให้คนเนี่ยสนใจคุณภายในแปดวินาทีจริงๆเนี่ยสามวินาทีคุณต้องแบบใส่ข้อมูลต่างๆไปในอ่าคอนเทนต์ของคุณก็คือใน ไอ จี Reel ของคุณเนาะเพราะว่าถ้าสมมติแค่คำพูดของเราคำพูดแรกเนี่ยแล้วเราดูไม่น่าสนใจนะรับรองเลยว่าคลิปของเราจะดูไม่น่าสนใจแล้วจะบอกทุกคนว่าสำหรับใครที่ทำ ไอ จี อ่ะเดี๋ยวมาพูด part ใน ไอ จี ก่อนเนาะซึ่งเพราะว่าโค้ชแอ้เนี่ยทำ ไอ จี Reel อยู่รู้เลยว่ามันมีแบบเคล็ดลับอะไรดีๆเยอะมากส่วนอันดับที่สามนะคะของ Facebook ก็คือการ Facebook Live สังเกตเลยโค้ชแอ้ทำเพจนี้มาเนาะโค้ชแอ้ลอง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 สร้างเพจนี้มาใหม่เนาะจะเห็นเลยว่าเขาจะต้องบังคับ Facebook เขาจะบังคับให้เราทำ Facebook กลุ่ม เพราะอะไรเขาต้องการที่จะเน้น niche ของเราแต่สำหรับใครเหมือนโค้ชแอ้อย่างเงี้ยทำ Facebook กลุ่มไว้อยู่แล้วมีคนติดตามในเรื่องเอ่อทำกลุ่ม ยิง ad ของโค้ชแอ้เนี่ยก็คืออยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย คนเนี้ยก็คือเราสามารถพัฒนา develop กลุ่มของคุณนะเพราะว่ามันมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมากมายเดี๋ยวไว้วันหลังโค้ชแอ้จะมาบอกว่าเอ่อ Facebook กลุ่มมีอะไรบ้างรวมถึง Facebook Live ก็ตอนนี้ก็ยังแบบเริ่มแบบออร์แกนิกมากขึ้น คนอาจจะดูไม่เยอะมาก แต่ว่า เราต้องเน้น niche ของเราเน้นกลุ่มลูกค้าของเรา อย่างเช่น โค้ชแอ้เนี่ยแบบ คุยเรื่องยิง ad อย่างเดียวเลย สอนเรื่องแบบเทคโนโลยีสอนเรื่องแพลตฟอร์มอย่างเดียวเลย ก็คือมันก็เนี่ยเขาเรียกว่า Facebook เนี่ยเขาก็ยังแบบเหมือนคนที่ใช้แบบใน Facebook เนี่ยเยอะอยู่แล้ว มันก็เลยมารวมกันในฐานข้อมูลนี้นะคะอ่าบอกเลยว่า Facebook อาจจะไม่ได้มีอะไรพัฒนาเยอะนะ ในส่วนตัวของโค้ชแอร์แต่เพราะว่าอะไรตอนนี้หลายๆคนคงรู้ใช่ไหมคะ Metaverse กำลังมา แต่กว่า Metaverse จะทำได้ Metaverse กว่าที่จะสมบูรณ์อ่าซึ่งตอนนี้โค้ชแอร์ก็กำลังเรียนรู้เรื่องการทำ Metaverse อยู่เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่เนาะว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง ที่จะสมบูรณ์อ่าซึ่งตอนนี้โค้ชแอร์ก็ กำลังเรียนรู้เรื่อง อ่าโอเค อ่ะซึ่งหลายๆคนคงรู้นะคะเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนาะก็คือ Facebook ทำอะไรมาแปลกๆ แล้วก็ตอนนี้ เขาคงพยายามหนีในแพลตฟอร์มข้อจำกัดต่างๆ รวมถึงเขากำลังจะไปทุ่มในการทำ Metaverse มากกว่าคือทำแพลตฟอร์มใหม่ ไว้เดี๋ยววันหลังมาเล่าเรื่อง Metaverse ให้กับทุกๆคนฟังเหมือนกันนะคะ โอเค ถัดมาแพลตฟอร์มที่สองนะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่โค้ชแอร์รู้สึกว่า เฮ้ย Instagram เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าใครที่เป็นแบบอยากจะให้เติบโตแบบออร์แกนิกอะจริงๆเนี่ยคือเราสามารถทำได้ซึ่งหลายๆคนส่วนตัวโค้ชแอร์จะคิดว่าเฮ้ย Facebook เนี่ยมันโอเคกว่า Instagram ใช่ไหมแล้ว Instagram เนี่ยมันจะค่อนข้างยากเลย แต่จะบอกกับทุกๆคนเลยส่วนตัวโค้ชแอร์บอกเลยว่าทำออร์แกนิกเราสามารถโตแบบออร์แกนิกบน Instagram ได้อ่าเราโตได้แบบง่ายๆเลยบน Instagram ก็คือการทำ ไอ จี Reels อ่า ซึ่งถ้าหลายๆคนเนาะไปติดตามโค้ชแอร์อ่ะก็พิมพ์แบบโค้ชแอร์นี่แหละพิมพ์ตามนี้เลยชื่อโค้ชแอร์เนี่ยก็คือในทุกแพลตฟอร์มชื่อของโค้ชแอร์เหมือนกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram TikTok คือชื่อโค้ชแอร์ชื่อเหมือนกันหมดเลย ก็คือ ไอ จี Reel ของเราเนี่ย มันก็จะทำออร์แกนิก ซึ่งที่โค้ชแอร์บอกไปใน Facebook อนาคตมันจะพัฒนาไปก็คือ Facebook เนี่ยถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องการทำคลิปสั้นเนี่ย คือเราจะตกตกขบวนแน่นอน ซึ่งปีหน้าเป็นเป็นปีของการที่เราจะต้องโตจากคลิปสั้น อ่าเดี๋ยว โค้ชแอร์จะทำแบบเป็น episode ของการทำ ไอ จี Reel ให้กับทุกๆคนดู ถ้าไม่ได้มาไลฟ์ก็สามารถไปติดตามใน YouTube ช่อง YouTube ของโค้ชแอร์ได้นะคะ ส่วนอันที่สองของ Instagram ก็คือ ไอ จี ดี เอ็ม นะคะซึ่งหลายๆคนเนาะก็สำหรับคนที่ทำ ไอ จี เนี่ยก็จะรู้เลยว่าแบบ ดี เอ็ม เนี่ยสำคัญมากๆ คือปกติคนแบบจะ ดี เอ็ม เข้ามา แล้วเราสามารถ retarget Retarget ของคนเนี่ยที่มา ดี เอ็ม ได้สามารถไปย้อนดูในคลิปใน YouTube ของโค้ชแอ้นะมีสอนการยิง ad คนที่เคยเข้ามาคุยกับเรา แต่ปีหน้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป จะเปลี่ยนไปในมุมที่ว่า ไอ จี Reels ของเราจะ ไอ จี Direct Message เนี่ย จะเก่งขึ้น นอกจากที่เราสามารถคุยได้อย่างเดียวและ เราก็จะสามารถที่จะแชทเป็นวิดีโอหรือคุยแบบ private อ่าคุยแบบ private ส่วนตัวเหมือนอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ รวมถึง ไอ จี Reels ไอ จี Live โทษทีค่ะ ไอ จี Live ก็คือการแบบแชทเวลาที่เราไลฟ์นะเราสามารถไลฟ์พร้อมกัน สี่ คนได้ เราสามารถเลือก guest ได้ สาม คนนะรวมถึง ไอ จี Ad ก็คือ ความฉลาดของ ไอ จี ตอนนี้รวมถึงในแพลตฟอร์ม Ad นะ Facebook Ad รวมถึง เอ่อ เอ ไอ สวัสดีค่ะ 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 พี่มินพี่มินมาแล้วนะคะ มาแบบไลฟ์แบบเซอร์ไพรส์ไม่ได้บอกใครเลย <laughs> พอดีแบบเตรียมเนื้อหาแล้วก็เลยแบบอยากจะมาสอนแบ่งปันนะคะ สามารถมาย้อนได้เนาะโอเคสำหรับ ไอ จี อ่า ไอ จี Ad นะคะ ก็คือพูดตรงๆเลย คือส่วนตัวเลยว่าถ้าตอนนี้ยุคนี้ถ้าคุณยิง ad อย่างเดียวนะ คือกดหนึ่งกดเยอะสองเออเขาเรียกว่าอะไรนะกดเยอะแล้วก็ที่สำคัญ ไม่ค่อยคุ้ม เพราะคนส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยชอบการยิง ad เลย หลายๆคนที่โค้ชแอรู้จักนะ ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาหนีจาก Facebook มา Instagram แล้วกด Instagram โหดมากๆ เพราะว่าโค้ชแอเป็นคนไปดูหลังบ้านของลูกศิษย์หลายๆคนเหมือนกันแบบโหแบบ รูปแบบ เขาเรียกว่าอะไรรูปบางทีแบบคล้ายแบบที่ไปก๊อปปี้เขามาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ คือมันก็เลยจำเป็นว่าทำไมเราถึงต้องแบบว่าไปทำ ไอ จี Reels อ่าสำหรับใครที่สนใจเรื่องการทำ ไอ จี Reels เนาะตอนนี้โค้ชแอ้มีสอนคอร์สอยู่นะคะอ่าสามารถไปลงเรียนได้เนาะโอเค ถัดมา Instagram และเรารู้แล้วว่า Instagram เนี่ย ไอ จี Reels คือ the best organic คุณสามารถเติบโตได้ โค้ชแอ้ศูนย์เกือบพันฟอร์เนี่ย จากออร์แกนิกล้วนๆ แล้วก็ใช้เวลาน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับ Facebook ที่โค้ชแอ้ทำอยู่ โค้ชแอ้ถ้าไปดูใน Facebook เก่าโค้ชแอ้มียอดฟอลอยู่ที่ประมาณ ยอดกดไลค์ไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย แล้วก็ไม่ค่อยแบบออกแบบแบบไม่ค่อย active เท่าไหร่ เจ็ดแปดร้อย คือใช้เวลาเป็นปีเลยนะคะทุกคน แต่พอมาทำ ไอ จี แล้วทำใน ไอ จี Reels นะโอ้ยอดแบบฟอร์เพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วก็เป็นเป็น target ที่มันใช่ด้วยทุกคน มันเป็น target ที่ใช่ด้วย คือ ในทุกแพลตฟอร์มคือ Content is the king แล้วก็ Content สั้นคือ the best อ่าโอเค ถัดมาแพลตฟอร์มที่สามจะบอกทุกคนเลยว่าสำหรับใครที่ทำ YouTube บอกว่า YouTube หาเงินไม่ได้หรอกโค้ช YouTube เนี่ยต้องมีโหไปทำตามคนอื่น ยอดแบบไม่ไม่ยอดคนอื่นเป็นแสนเราถึงจะหาเงินได้เป็นพัน โค้ชแอ้บอกเลยว่า no ทุกคน วันนี้โค้ชแอ้มาบอกความลับสำหรับใครที่ทำ YouTube แล้วเป็นคนใหม่ โค้ชแอ้เพิ่งเปิดช่อง YouTube แบบมาแล้วก็เอาคลิปมาลงจริงจังโดยที่แบบไม่ได้จริงจังเลยนะ คือก็เอาคลิปที่เนี่ยไลฟ์จาก Facebook น่ะมาลงมาลงมาลง แต่ก็เป็นแบบทุกคลิปของเราเราก็จะตั้งใจเนาะทำ present นู่นนี่นั่นอยู่แล้ว เราก็คืออยากเพิ่มช่องทางให้คนรู้จักเรามากขึ้น นี่แหละค่ะ YouTube ตอนเนี้ยถ้าใครที่อยากจะทำออร์แกนิกนะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญ YouTube มีความแบบ YouTube Short คุณต้องแบบทำ YouTube Short ก็คือ คุณต้องทำแบบฝึกทำสิบห้าวิ เห็นไหมแพลตฟอร์ม Facebook ก็ต้องมี ไอ จี Reel และเออมี Facebook Reel และต้องทำคลิปสั้นและ Instagram ก็ต้องทำคลิปสั้น ไอ จี Reel YouTube ก็ต้องเป็นคลิปสั้นแล้ว เห็นไหมทุกคนจำเป็นมาก ๆ เลย แล้วก็เดี๋ยวโค้ชแอ้จะมีเปิดคอร์ส YouTube ด้วยนะคะอ่าเอาประสบการณ์ที่โค้ชแอ้ทำเนี่ยแบบยอด follow ไม่ถึงร้อยยอด follow หลักสิบแต่มียอดขายห้าหลักแล้วอะทุกคนคือเพราะว่าเราเราให้ความรู้ไงเราในแพลตฟอร์มของ YouTube เนี่ยคือเน้นการให้ความรู้เราต้องให้อะไรคนก่อน แต่มันก็เหมือนเวลาที่เราสร้างตัวตนมันเป็นการทำ personal brand แต่ว่ามันจะมีจุดเล็กๆ จุดหนึ่งก็คือเราต้องรู้จักการทำ keyword อ่ะแล้วก็แพอันที่สองอะค่ะก็คือ YouTube Ad YouTube Ad เนี่ยตอนนี้คือเขาจะเพิ่มช่องทางไปในช่องทางทีวีมากขึ้น ส่วนอันที่สามนะคะอ่าอันนี้ก็คือมันจะคล้ายๆกันคุณสามารถทำอ่า YouTube อันนี้โค้ชแอร์พิมพ์ผิด <laughs> โทษทีค่ะเนี่ยก็จะเป็น ad เหมือนกันนะคะไอ้สามสี่นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวอัปเดตมาให้ใหม่เนาะโอเค ถัดมานะคะ TikTok อ่าทุกคนรู้ไหมคะว่านักเขาเรียกว่านักแบบ marketing ระดับโลกเนี่ยที่โค้ชแอร์ได้เอาข้อมูลของเขามาเนี่ยจะบอกเลยว่า เขาบอกว่าเอ่อ TikTok เนี่ยคือเป็นแบบเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนแพลตฟอร์มเลยนะ สังเกตว่า TikTok เนี่ยดังมากเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะ ก็คือดังเนี่ย แล้วเขาโตไปไวมาก คือทุกคนต้องยอมรับเลยว่าแพลตฟอร์มคลิปสั้นเนี่ย TikTok คือมาแรงมากๆ ตอนนี้ปีหน้าเนี่ย TikTok เขามี plan ที่จะเป็น e-commerce แบบคุณสามารถไลฟ์สด ตอนนี้อยู่ที่ในอังกฤษนะ ในประเทศอังกฤษเนี่ย คือคุณสามารถไลฟ์สดผ่าน TikTok เนี่ย แล้วก็สามารถกดเลือกได้เลย กด shop ได้เลยในแพลตฟอร์มนี้ แต่ในเฉพาะที่ประเทศอังกฤษนะคะ คือคิดโค้ชแอ้คิดว่าเขาน่าจะแบบขยายมาเหมือนที่ Facebook Reel ที่ตอนนี้ที่อเมริกาใช้อยู่เนาะ คือคุณต้องเตรียมตัวตอนนี้คุณแค่ต้องเตรียมตัวว่าถ้าคุณอยากจะปังคุณต้องทำทุกช่องทาง คือโค้ชแอ้บอกเลยว่า เราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าคนไหนคือเขาจะถูกจริตกับเรา แต่แค่เรารู้ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือใครได้บ้างในแพลตฟอร์มไหน ถัดมา TikTok เขาจะเก่งมากๆเลยก็คือแบบ branding content เขาจะมีนู่นนี่นั่นเนาะมี award แล้วก็คนที่อยู่ใน TikTok เนี่ยคือจะมีตั้งแต่เด็กไปเลย เด็กแบบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรประมาณนี้ก็คือคุณสามารถทำ branding ทำให้คนรู้จักคุณได้ แล้วก็ที่สำคัญการ research ของ TikTok เนี่ย อันเนี้ยคุณสามารถ research ได้เลยคือส่วนตัวเนี่ย ถ้าถ้าใครที่ได้รู้จักเนาะโค้ชแอ้เนี่ย เวลาทำคอนเทนต์เนี่ย ไอ จี Reel YouTube เนี่ยโค้ชแอ้ก็ยังต้องไป research ผ่านตัว TikTok เลยเพราะว่าช่องการค้นหาชื่อเพลงใช่ไหมอ่าคลิปสั้นเนี่ยหลักๆก่อนที่จะจบไลฟ์นี้เนาะโค้ชแอ้จะบอกเลยว่า ปีหน้าเป็นปีของคอนเทนต์สั้นๆ หลายๆคนที่เคยเป็นแบบเราบางคนเนี่ยก็จะชินในการที่เราสอนยาวๆเนาะคือตอนแรกโค้ชแอ้ทำ ไอ จี Reel เลยแบบเหงื่อแตกเหมือนกันนะทุกคนแบบว่าเฮ้ยแบบคลิปสั้นแค่ฉันสวัสดีแค่ฉันพูดแค่ประมาณแบบ สี่ห้า วิเองอะไรเงี้ยมันก็แบบจะหมด สิบห้า วิแล้วเนาะคือจริงๆเนี่ยส่วนตัวเนี่ยโค้ชแอ้ทำ ไอ จี ทำ YouTube นะรู้สึกว่ามันปังกว่าติ๊กกว่า Facebook นะแต่ Facebook ก็ต้องเราก็ต้องมีนะเพื่ออะไรเก็บฐานของลูกค้าเพื่อในการไลฟ์ในการที่เราแชร์ให้กับคนอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญ ไลน์ โอ เอ ก็สำคัญทุกคนต้องเก็บฐานลูกค้าในทุกแพลตฟอร์มเราไม่มีทางคือจะบอกเลยว่านอกจาก Content is the king แล้วสำหรับปีหน้าแล้วเป็นต้องเป็นคอนเทนต์สั้นด้วยนะคือคุณต้องทำเองก็ได้คือคนเขาคอนเทนต์มันเยอะมากคนเข้ามาทำออนไลน์เยอะมากทุกทุกคนก็ผลิตคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์แต่คุณต้องทำยังไงให้หยุดลูกตาคนก็คือการทำคลิปสั้นแล้วก็คลิปสั้นของคุณเนี่ยคุณต้องมีท่อนฮุกตั้งแต่สามวินาทีแรกต้องทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยน่าติดตามอ่ะเราต้องติดตามไปในวินาทีทุกคนคอนเทนต์มันเยอะแล้วคุณต้องทำให้คนเนี่ยเขารู้สึกว่าคนมากดดูอ่ะต้องคุณต้องคิดแบบนี้นะเวลาคนมากดดูคลิปของคุณเนี่ยเขาให้เขาแบบเอ้ยเราน่าสนใจแล้วอย่างเงี้ยแล้วพอดูบ่อยๆดูบ่อยๆแล้วเราแก้ปัญหาให้กับคนนะรับรองทุกคนยอดขายคุณจะมาอย่าโพสต์ขายเพียงอย่างเดียวในแต่ละแพลตฟอร์มคือในในทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยคุณต้องต้องโตแบบโตก้าวกระโดดแน่จากคลิปสั้นโค้ชแอดเชื่อเลยวันนี้เราคุยกันเนี่ยให้เราไปฝึกเนาะให้ทุกคนเนี่ยไปลองฝึกการทำคลิปสั้น แล้วมันเป็นการสร้าง personal brand ของคุณไปในตัวด้วย ถึงวันนี้คุณไม่มีแพลตฟอร์ม แต่ถ้าคนรู้จักคุณเหมือนพิมรี่พายใช่ไหมคะทุกคน ของที่พิมรี่พายเนี่ยคุณน่ะเดินออกไปซื้อที่ห้างซื้อเซเว่นซื้ออะไรก็ได้ แต่ทำไมต้องซื้อกับพิมรี่พาย เพราะอะไรเขาสร้าง branding เขาสร้างความเชื่อใจ เขารู้สึกว่า ซื้อกับคนคนนี้แล้วรู้สึกว่ามันถูกมันดีอ่าอยากให้ทุกคนสร้าง personal brand เพราะว่า ad เนี่ยมันแพงแล้ว ad มันไม่ค่อยปัง แต่ถ้าเรารู้ trick นะ เราทำคอนเทนต์เป็นนะ รับรองว่าคนเขาจะมาติดตามเราแน่นอนเลยนะคะ โอเคสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้เห็นไลฟ์นี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอ้ด้วยนะคะ เดี๋ยวโค้ชแอ้จะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆในการทำคลิปสั้นเนาะเพราะว่า Content is the king สำหรับปี สองพันยี่สิบ แล้วเชื่อว่าทุกคนเนาะจะเติบโตบนโลกออนไลน์ ถ้าเราเข้าใจว่าการขายคุณต้องแก้ปัญหาคนโดยการให้ความรู้อ่าการโฆษณาที่ดีก็คือการให้ความรู้คนรับรองแล้วเดี๋ยวคนจะมียอดฟอยอด follow กลับมายอดการซื้อขายกลับมาแน่นอนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาย้อนนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะ สามารถเม้นไว้ในใต้ไลฟ์นี้นะคะ ได้เลยเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันในไลฟ์หน้า ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ